Dragon has been defeated. Slayer has been
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เติมเกม ยี่สิบสี่ เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของไทย ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุด มาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับทุกค่ายเกมออนไลน์ ไม่พอเท่านี้เรายังจำหน่ายบัตรเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้ หากสนใจคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ได้เลย เติมเกม ยี่สิบสี่ ให้คุณฟินทุกการเติมเกมได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนะเพื่อนวันนี้ก็มากับแวนนะครับ แต่บอกเลยว่าเขาไม่ได้มาตัวเปล่านะวันนี้เพราะเขามากับ buff ใหม่นะครับได้รับความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะระหว่างไอ้มันใช้โหมดนั่นน่ะโหมดดาวกระจายรัวๆเออผมก็พูดไม่ถูกนะครับนั่นแหละบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนยังไงก็ยังเก่งที่สุดใน carry นะผมว่าหมายถึงช่วงต้นเกมนะครับอ้าวแล้วลูกพี่โนบิตะยืนนิ่งทำไมเพื่อนเออเอาไปก่อนนั่นแหละ ทักทายกันขำๆนะครับให้เขาไปเก็บเลือดหลังป้อมไปเราจะได้ได้เปรียบในการกดดันเลนนะ ต้นเกมเล่นเยอะๆเลยครับแวน สบายอยู่แล้วตัวมันไม่ต้องกลัวใครนะ ต้นเกมก็กดให้เยอะเข้าไว้นะครับเพราะว่า late มาเมื่อไหร่นี่ <laughs> หมดเวลาเราแล้วนะ โอเคตอนนี้ก็ map ใหม่ด้วยนะครับหัวจะปวดนะแล้วแบบ ชอบเดินหน้าถูขื่อเออบางทีอะเราก็เดินปกติของเราเลยแหละเฮ้ยอย่าบอกนะว่าได้โอเค มาหยอกให้เราดีใจนะครับ ก็ปรับตัวกันไปนะ map ใหม่เพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกเลยนะครับมันก็จะงงๆหน่อยแต่ถ้าเล่นไปสักพักก็เดี๋ยวชินเองนะโอเค ไปครับไปกดหนุ่มแว่นกันต่อมานี่มานี่อื้อหือถ้าเข้าระยะนี่โดนผมนะจริงเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนมาดี เทรดสู้แวนไม่ได้นะครับทอนนะผมบอกเลยยืนวัดยังไงก็เสียนะ จังหวะนี้แก๊กของฮุกคมๆเพื่อน ลูเมียปา skill โหเสิร์ฟให้ขนาดนี้ต้องมาแล้วอึ๊บโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ดึงให้มาหลอดผวานะเมื่อกี้ หรือเรียกสั้นๆว่าดึงขู่ เคลียร์ไปครับระหว่างนี้ยังไม่มีอะไรนะเดี๋ยวจบ wave นี้เราก็ต้องไปรีบโซนพื้นที่ในการเอามังกรแล้วนะครับ ได้พื้นที่โซนก่อนแน่นอนแต่ว่าถ้าแกล็กดึงโดนถ้าแกล็กดึงโดนเออนึกว่าจะไม่ดึงแล้วนะครับง้างนานจัด แล้วก็เรียบร้อยนะปิดมาหลอดได้ก่อนมังกรขึ้น อย่างนี้ประชากรเลนล่างเราจะเยอะกว่านะทำให้สบายในการเอามังกรนั่นเองเดี๋ยวผมไล่ให้เดี๋ยวผมไล่ให้ตีไปเลยโอเคสวยครับ แล้วก็เป็นฮะอุ้ยโดนไม่รอดดีอย่างนี้โอเคสวยฟิกไปแล้วยัด ต่อที่ buff ฟ้านะครับ timing timing ดีจัด ที่บอกว่า timing ดีคือเราตีมังกรเสร็จฟ้าเขาขึ้นพอดีนะครับแล้วเราก็ไปเอาได้เลยอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า timing ดีนะสำหรับผมเป็นแบบนี้นะครับอืม โอเคกลับมาที่เลนกันต่อนะครับยังคงยืนเลนกับหนุ่มแว่นเหมือนเดิมนะ เฮ้ยแต่ว่าเขาก็ได้ buff มานะทอนอะใช่ไหมอืม แต่มันก็ไม่ใช่ buff ที่ over ที่จะทำให้มันเก่งขนาดนั้นนะผมว่า buff นี่ขอสามฟ้ากลับมาได้ปะล่ะเออแต่ถ้า buff อย่างนั้นอะผมบอกเลยว่าบันเทิง ตัวไหนก็มาเหอะจริง late game ยิงล้มหมดอะ เอ่อตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะ ยู เอ พยายามมาปา skill โหตอดเรานะครับเนี่ยไอเนี่ยหน้า nerf ผมบอกเลยไอ ยู เอ เนี่ย ตัวมันน่ารำคาญจริงเฮ้ยแล้วมาเอาสุดโบ๊ะไปก่อนหืมถ้าเป็น patch ก่อนโดนซองยัดหน้าขนาดนี้นี่ล้มแล้วนะครับนาคอสแต่ว่าทีมผมยังได้อยู่หรือเปล่าวะเหมือนจะไม่โอเคถอยแล้วครับ ไม่ไหวไม่ไหว อยู่ต่อนี่เสียเยอะแน่ๆสวยครับโบ๊ะเรียบ ไปเพื่อนผมว่าได้เวลาดันป้อมล่างแล้วตอนนี้ก็จะสี่นาทีแล้วนะครับอีกห้าวิ โอเคสบายเลนล่างแต่เลนบนนี่ไม่รู้ยังไงนะครับเหมือนจะโดน invade จากทางด้านนาคอสนะ แต่หยานกับลิกเตอร์รับมือได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับพอดูจากฮีโร่เนาะ เลนล่างบึ้มเพื่อน เฮ้ยเอาปะล่ะเอายูเอปะล่ะแก๊กขอเน้นๆเพื่อน flicker ดึง flicker ดึงหมับเขาให้โอ้โหแล้วโดน ไม่คิดว่าจะโดนนั่นน่ะ สวยไปอีกนะครับแล้วก็ต่อที่ buff ฟ้า timing ดีอีกแล้วโอเค เอายังไงจะสลงสลับอะไรไหมนะครับแต่ถ้าจะสลับผมขอเคลียร์เลนแล้วก็ไอ้นี่ก่อนนะเอาคีย์เปล่าก่อนเฮ้ย มันจะเอามันจะเอาไอ้นี่มันจะเอาได้ปะ โอเคพอแล้วครับ skill ตามไม่มีนะ เดี๋ยวเคลียร์ creep เสร็จก็อาจจะสลับนะครับ เดี๋ยวค่อยบอกเขาแล้วกัน เราชิวๆไปก่อน เลนบนก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับลิกเตอร์ไหวชิวอยู่ละ เวเลสมันอ่อนนะเดี๋ยวนี้ ตัวมันเล่นยากมากนะครับ คือผมว่าถ้าได้ความเร็วการเคลื่อนที่กลับมานี่ยังพอคุยกันได้นะเวเลสอะตอนมันปั่นอะไรเงี้ยแต่นี่แบบโหไม่ไหวครับ ทำใจเล่นไม่ได้นะเมื่อก่อนผมก็ชอบเอาไปเข้าป่าอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ยากยากอืม โอเคเคลียร์มากี่ wave แล้วไม่รู้ยังไม่ได้สลับเลย ช่วยนี่ตีก่อนแล้วกัน เท่าที่เล่นมาตอนนี้ความรู้สึกผมนะ แวนที่ buff มาใหม่นี่ก็มันไม่ค่อยต่างจากเดิมอ่ะ มันก็เก่งเหมือนเดิมอ่ะ เออ สไตล์มันนะครับ เดินเดินยิงยิงยัดยัดอะไรไปนะ เออเน้นบี้ต้นเกมนะครับ แต่ก็แผ่วปลายตามสูตรนะ แต่ถ้าจบได้ต้นเกมถึงกลางเกมก็สบายครับ ตัวมันเก่งอยู่ละ อืม แล้วผมคิดว่ามันก็ยังจะเป็น carry หนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมเหมือนเดิมนะ และยิ่ง buff มาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบกระเทียมดอง ไปเพื่อนต่อป้อมบนแบบซิลๆ เดี๋ยวรอแก๊กดึงก่อน มาตันให้แล้ว เอาเลย จังหวะเนี้ยดึงไม่ต้องคิดเยอะ โอ้โหสวยครับ นึกว่าเขาจะดึงมาหลอดนะ แต่ไอ้นี่มันฉวยโอกาสลักไก่นะครับ ไป hook carry เรียบร้อยหมดตี้ไปดิ เก็บป้อมบนได้นะ มีสิทธิ์ได้ลุ้นต่อป้อม slow นะครับ ต้องมารอดูกันว่าเขาจะส่งใครมากัน ถ้าเป็น ยู เอ ก็ยากหน่อย เฮ้ย แต่ถ้าเหลี่ยมนี้ โอ้โห ฝันดีครับน้อง ไปเพื่อนยาวยาวยาว เออ สวย กลับมากันเบ้าสองคนล่างอ่ะไปการบ้านบึ้มนะเว้ยเพื่อน อ๋อ ทีมเขาเกิดแล้วนะครับ มา แต่แต่เราเราไม่กลัวอยู่แล้วนะ แกขอเน้นๆ อือหือ เอาอีกแล้ว ตอนโดนสองรอบแบบนี้เป็นผมผมร้องจริง ฟึบนี่ flicker โยกแล้วฟรี เอาเขาให้แล้วนะครับ กับแวนตัวนี้ เอ่อ ตีไปครับ เรื่อยๆ จบได้ปะไม่น่าได้นะ ทีมเขาเกิด โอเค ยู เอ มาไล่แล้ว ยอมเพื่อน ถอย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  ไปฮะ ลุยกันต่อ แกลกมา แกลกมา เฮ้ย โอ้โห ลุ้นแทน ยังไง อือหือ มา สวยอยู่ ได้อยู่ โอเค รวบ หมด ถอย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  เออเออถอยถอย สวยครับ จังหวะนี้ ผมนึกว่าจะไม่ฮุกแล้วนะ ไอเราก็ลุ้นแทนนะ ลุ้นเป็นหวยเลย โอเค แกกลับบ้านไปแล้วนะครับ เราต้องรีบไป นี่เราจะบอกว่าจะรีบไปเติมเพื่อนนะ แต่ว่าเจอสิ่งล่อตาล่อใจนะครับ แต่แย่งมาไม่ได้ น่าเสียดาย อย่างนี้ถ้าโลไม่อยู่เราต้องรีบไปกรุ๊ปกับเพื่อนให้ไวนะครับ carry พยายามอย่าเล่นแยกนะ ผมแนะนำว่าถ้าไม่ใช่ฮายาอย่าดีกว่านะครับ อืม ทีมเขาปิดนี่เราหนียากอะ่ะ อ่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวนะครับ buff มังกรมังกร Dark Slayer นี่ทีมผมเอาหมดนะ อะไรที่เป็นการตี buff ทีมผมก็เอาหมดแหละ โอเค เรื่อยๆไปก่อน เน้นแบบสะสม buff แล้วแบบลุยตุ้มเดียวเลย ตอนนี้ขอตีก่อนแล้วกัน ช้าหน่อยอร่อยชัวร์ไปเพื่อน บอกเลยว่าจังหวะนี้ใครก็ล้ม แวนผมโคตรคลั่ง แค่นั้นแหละ ของเต็มกระเป๋า เฮ้ย ลิกเตอร์ สวย เอาดี หนึ่งลุมสองที่แท้ true บราไปเพื่อน จะ flick ไปไหน เออ โอ้โห แล้วผมไม่น่า flick เลย คือไม่นึกว่าแก๊กเขาจะดึงโดนนะ ช่างมันครับ เมื่อกี้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะ เราก็เอาชัวร์เออ เราก็ไม่ไว้ใจเขาเหมือนกันนะ กลัวจะดึงไม่โดน ขอโทษด้วยเพื่อน ผมน่าจะไว้ใจคุณว่ะ อุ้ย เอาอีกแล้ว ไอ้แก๊กตัวนี้ โอเค ถอยก่อน ถอยก่อน เหลี่ยมไม่ดี ระวังเด้อ เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคแต่แรกคุ้มอยู่ คุ้มเปล่าไม่รู้อะแต่แรก เอ่อเลนกลางต่อแล้วกันเพื่อน ถ้าไม่ได้ก็อย่าฝืนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะซวย โอ้แต่เหลี่ยมนี้น่าน่าจบจัด แต่เขามี ยู เอ นะครับ เคลียร์คีปดีเวอร์ หมดหมด อย่างนี้ก็ใจเย็นนะ อย่าไปฝืนธรรมชาติ เดี๋ยวเกมนะครับ นี่อ่ะเขาเรียกว่าฝืนธรรมชาติ อื้อหู หายเลยเกินไปพี่ชาย โอเค สวย จังหวะนี้ลิกเตอร์เปิดวงเอาหมดเอาสุด ตบไปสองครับ ตามต่อ จังหวะนี้เรียบร้อย triple kill แต่ก็ไม่สามารถจบได้เหมือนเดิมนะครับ ไป ลุยกันต่อครับกับภารกิจขึ้นบ้านครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย แต่ได้อยู่ ถ้าเหลี่ยมนี้ดี โอเค ลิกเตอร์ โอ้โห พังไฟเวอร์มาก ไม่รอด จะหนีไปไหน โนบิตะ เอ้ย โดเรมอนก็ไม่มีมาช่วยนะครับตรงนี้ ไป จบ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 พี่เกียรติเล่นแล้ว โอเค มันม่วงมาอย่างนี้สบายครับ ชิล เรียบร้อย แล้วก็เป็นทีมเรานะที่คว้าชัยชนะในตานี้มาได้ ไฟสุดท้ายนี่ก็ มีพลิกมีแพลงเหมือนกันนะ ตอนแรกเราโดนเปิดไง แต่แบบลิกเตอร์เข้ามาพังไฟได้ดีนะครับ ก็เกือบโดนตบแต่หลบได้นะ กลายเป็นทีมเราที่คว้าชนะไป แล้วก็เป็นคอนคิลเลอร์ ยี่สิบห้า ดาวนะครับ ได้คะแนนอันดับหนึ่งมา โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ เพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ